มาเลยครับวันนี้เสนอเมนูแกงบ่าหนุน แกงขนุนใส่ไก่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ ทำแล้วเราจะเอาไป ลองขายกันครับว่าจะได้เงินสักกี่บาทด้วยหม้อหนักๆเรานะครับ <laughs> นี่วัตถุดิบ เต็มกำมัง ล้าง นี่ จัดเต็มจัดเต็มวันนี้ เน้นขนุนเด้อเน้นไม่ได้เน้นไก่เท่าไหร่ ไอ้รอบนี้ทำไมเป็นก้อนๆ เรียบร้อยครับแกงบ่าหนุน ลำแต้ๆ <laughs>